รับรับคนแก่ไม่ได้ไปหมดเลยนะฮะ แต่กี้เห็นน้องชุดนักเรียนตรงนั้นนะครับชุดนักศึกษาปะนะครับถือป้ายเซ็นอยู่นะครับตอนเซ็นออกมาก็ยิ้มแย้มน่ารักนะครับพอไปรุ่นมาเอ้าหายไปแล้วล่ะ นะ เอาไปถ่ายรูปเซ็นอยู่ข้างหลังครับเฮ้ยเซ็นทำอย่างนี้ได้ยังไงนะฮะเอาล่ะนะครับวันนี้ก็ถือว่าทักทายกันอีกวันหนึ่งนะครับเพราะว่าจริงๆเราก็มาวันเปิดงานด้วยนะครับวันนั้นก็ มากับ ต้นนะครับผมวันนี้ก็มากับน้องเดอะสตาร์ของเราเองนะครับก็คือน้องเซนนะครับซึ่ง ต้องบอกว่า เป็นคนที่โชคดีมากจริงๆนะ นะครับที่มาแล้วนะครับเขาบอกว่าพรีเซนเตอร์ของ P&G เนี่ยนะครับ เป็นผู้หญิงประมาณแบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีผู้ชายอยู่แค่ไม่กี่คนเท่านั้นแหละนะครับพี่รุจเป็นคนที่โชคดีมากนะครับมาเจอผู้ชาย ทำไมล่ะ เราก็คิดว่าอุ้ยวันนี้ต้องเจอแบบใครนะ ยาจ้าไปแล้วเมื่อวานครับ น้องเต้ยอะไรอย่างเงี้ยนะใครอีกนะ พี่จักรจันทร์โอ้โหแต่ละคนนะครับ มาเจอผู้หญิงนะครับก็ดีไปนะครับเมื่อวานน้องแก้มน้องโดมมาทำไมเนี่ยเอาเอายาย่ามานะครับไม่เข้ากันเลยนะครับ <laughs> ครับพี่สมาร์ทน่าน่าจะมาเมื่อวานมากกว่านะ ล้อเล่นล้อเล่นจริงๆแล้วเป็นใครก็ได้นะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยล้วนแต่ สร้างความสนุกสนานให้กับเราได้เสมอนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับวันนี้เนี่ยนะฮะเขาอาจจะเห็นว่าเราเจอกับผู้หญิงมาแล้วในวันแรกนะครับวันแรกมีใครมานะ รถเมย์นะครับกับพี่เจนนี่นะครับผมก็ต้องบอกว่าก็เป็นความสนุกสนานอีกแบบหนึ่งนะครับวันนี้เราก็มาเจอกับทุกคนในลักษณะของ ชายหนุ่มสีฟ้านะครับ ปกติแล้วเนี่ยนะวันนั้นน่ะวันนั้นมาด้วยชุดแดงดำนะครับวันนี้มาฟ้าขาวนะครับก็หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ มันประหลาดหรือเปล่าวะนะครับมีสีที่เป็นคุมโทนของตัวเองบ้างไหมนะครับจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยเป็นงานที่เน้นเรื่องของ Head and Shoulder นะครับก็คือแชมพูที่ขจัดรังแคนั่นเองนะครับไหนใครเป็นรังแคบ้างยกมือขึ้นหน่อย ยกมือทำไมครับ ไม่ต้องบอกเขาก็ได้นะครับกลับไปใช้ Head and Shoulder ซะนะ เอาล่ะนะครับวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยพยายามจะเลือกเพลงไม่ให้ซ้ำกับวันนั้นนะครับแต่ว่า มัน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 ไม่มันไม่ซ้ำไม่ได้นะครับเพราะว่า ช่วงนี้กำลังปล่อยเพลงใหม่ด้วยนะครับก็เลยต้องร้องเพลงเพลงเพลงตัวเองเป็นเพลงเดิมแล้วกันแต่เพลงคนอื่นเนี่ยจะพยายามเลือกไม่ให้ซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราฟังเพลงซ้ำก่อนละกัน นะครับแต่ผมเชื่อว่าถึงร้องวันนี้เนี่ยก็ยังก็ยังมีคนที่ยังร้องไม่ได้นะครับก็ยังมีคนที่ไม่รู้จัก นะครับเพลงนี้อยู่ในอัลบั้ม Calling Love สองนะครับชื่อเพลงว่าหยุดเล่นอะไรแบบนี้สักทีครับผม วันนั้นก็ร้องไปแล้ววันหนึ่งนะครับ วันนั้นใครมาแล้วร้องไม่ได้นะครับวันนี้นะครับก็ วันหน้าผมอนุญาตให้จดเนื้อมาด้วยนะครับ ฉันยอมแล้วยอมให้เธออีก แต่ก็เสียใจกลับมา ยิ่งยอมให้เธอยิ่งมีแต่น้ำตา เชื่อในทุกครั้งที่เธอบอกว่าเธอกับเขามีปัญหา ขอทางสักทางให้เธอได้ย้อนมา วันนี้จะจบกับเขา ตัดเขาแล้วจริงๆ ขอให้ฉันอภัยทุกสิ่งที่วันนั้นเธอเคยฝากไว้ หยุดเล่นอะไรแบบนี้สักที อย่าโทรมาหลอกฉันมีความหวัง ถ้าไม่พร้อมจะกลับมาอย่าเล่นอะไรกับความรู้สึก อย่าว่าฉันเป็นคนที่ข้ามเวลา อย่าประชดเขาด้วยการโทรกลับมา และสุดท้ายก็เดินกลับไป หลายๆคนน่าจะเจอสถานการณ์แบบนี้บ้างนะ ฉันยอมรับใจฉันมันอ่อน แต่ก็พร้อมยอมเสมอ เพราะใจทั้งใจฉันมันยังรักเธอ วันไหนเธอจบกับเขา จริงๆตัดเขาได้จริงๆ ขอบคุณมากครับ คงก็พร้อมอภัยทุกสิ่งแต่อย่าทำอย่างนี้ได้ไหม หยุดเล่นอะไรแบบนี้สักที อย่าโทรมาหลอกกันให้ฉันมีความหวัง ถ้าไม่พร้อมจะกลับมาอย่าเล่นอะไรกับความรู้สึก อย่าว่าฉันเป็นคนที่ข้ามเวลา อย่าประชดเขาด้วยการโทรกลับมา และสุดท้ายก็เดินกลับไป ผมนึกออกแล้วว่าวันนี้มันคล้ายๆอะไรบางอย่าง แล้วจบเพลงจะเล่าให้ฟัง ข้างหลังเคยฟังเพลงนี้ไหมครับ ถ้าร้องได้เดี๋ยวเดินไปหา หยุดเล่นอะไรแบบนี้สักที เงียบเลย ฉันมีความหวัง ถ้าไม่พร้อมจะกลับมาอย่าเล่นอะไรกับความรู้สึก อย่าว่าฉันเป็นคนที่ข้ามเวลา อย่าประชดเขาด้วยการโทรกลับมา และสุดท้ายก็เดินกลับไป อยากประชดเขาด้วยการโทรกลับมา ถ้าไม่คิดที่จะเปลี่ยน กำลังจะร้องว่าเปลี่ยนแฟนอ่ะ อ่ะถูกไหม มันก็ความรู้สึกเดียวกันนะเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยนะฮะเราพูดถึง ใครสักคนหนึ่งนะครับแฟนเก่าของเรานะครับที่เลิกกับเราไปแล้วนะครับแล้วก็เขาก็ไปมี คนใหม่เรียบร้อย